เจนนี่สร้างตึกใหม่เตรียมเปิดค่ายปีหน้า ชาวเน็ตต่อคิวยาวส่งใบสมัคร หลังจากปิดค่ายไปนาน หก เดือน เจนนี่สร้างตึกใหม่ นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องหรือนักเต้น เมื่อศิลปินดัง รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ในนามเจ้าของค่ายประกาศข่าวดีกำลังสร้างตึกใหม่เพื่อใช้เป็นห้องสำหรับซ้อมเต้น ซ้อมดนตรีของทางค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ล่าสุดเจนนี่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค แม้ว่าโควิดจะทำพิษ วางแผนเดินหน้าสร้างตึกใหม่ให้ทันเปิดค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ที่กำลังจะเปิดในช่วงเดือนมกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ปิดค่ายเพลงชั่วคราวนาน หก เดือน โดยเจนนี่โพสต์รูปอัปเดตการก่อสร้างตึกใหม่ พร้อมแคปชั่นว่า อนาคตคงได้มีโอกาสร่วมกับทุกท่านนะคะ หก ห้องนอน สิบสาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องซ้อมดนตรี สอง ห้องซ้อมเต้น หนึ่ง ห้องอัดเสียง หนึ่ง ห้องประชุมใหญ่ หนึ่ง ห้องทำงาน ตึกใหม่ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น เจอกันเดือนมกราคมนี้นะคะ ยินดีต้อนรับวัยรุ่นยุคใหม่ที่มีความฝันอยากเป็นศิลปิน ทางค่ายเพลงหวังว่าจะมีโอกาสได้สานฝัน และร่วมงานกันในอนาคตนะคะ ทางค่ายเพลงขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการสนับสนุนที่มีให้กันเสมอมา เราจะปรับปรุงพัฒนาแก้ไขเดินหน้าต่อไป เพื่อสร้างคนสร้างผลงานและสร้างความสุขให้ดีที่สุดในภายภาคหน้าค่ะ งานนี้ชาวเน็ตต่างพากันต่อคิวส่งใบสมัครกันเพียบ คอมเมนต์ข้อความว่า รับสมัครแดนเซอร์ไหมคะ เขียนใบสมัครทิ้งไว้ได้ไหมคะ สมัครนักร้องเพลงได้ไหมคะ สมัครนักร้องได้ไหมคะ หนูอยากเป็นนักร้อง แล้วหนูอยากไปอยู่ในค่ายด้วยคนได้ไหมคะ เก่งจังน้องเจนนี่ อยากเป็นหนึ่งในทีมงานของพี่จัง ฝันแป๊บ เธอก็ไม่เข็ดนะเจนนี่ ตอนมาใหม่ๆรักพี่ พอดังในโลกออนไลน์ บายทุกคน เจ็บแล้วจำบ้างก็ดี สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ